สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็น้องต้นกล้าแล้วก็น้องแก้มนะจ้า หลังจากที่ว่าพี่โยไปเก็บขี้เหล็กมานะจ๊ะหลังจากที่กลับมาก็จะมาเตรียมตัวกินข้าวกันนะจ๊ะก็รูดขี้เหล็กอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวก็รอเคี่ยวแล้วก็เอาไว้แกงนะจ๊ะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าแมรี่จะแกงให้มาไล่ด้วยจ้ะ <laughs> ก็ได้แต่เคี่ยวไว้เนาะ ที่นี่ตอนพี่โยทำงานอยู่นะจ๊ะก็มีไปรษณีย์โทรมาบอกว่า มีของมาส่งนะจ๊ะ ส่งมาจาก ฮ่องกงนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพี่โยขออ่านชื่อนะจ๊ะเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะนี่ จากคุณพี่ดารณีนะจ๊ะ มาจากฮ่องกงนะจ๊ะหรือว่าพี่ซุนะจ๊ะคือพี่แกก็ทักมา ในไลน์เลยนะจ๊ะว่าจะมีของมาส่งให้นะจ๊ะก็ประมาณแกบอกว่าประมาณ1อาทิตย์ถึงก็ เกือบ1อาทิตย์ละจ้ะก็ไม่ถึง1อาทิตย์เต็มเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ซุนะจ๊ะหรือว่าพี่ดารณีนะจ๊ะจากฮ่องกงนะจ๊ะที่ว่าช่วยส่งของมาให้แต่ว่าพี่โยยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะแกะดูนะจ๊ะ นะจ๊ะนี่สองคนนี้ก็รุ่นกันนะจ๊ะนี่หลานๆสองคนนี่จ้ะ
มาเชื่อตัวนี้ปาดเขาหรือยังคะ
ข่าวยังเนาะ
ยังไม่เห็นเขาเลย
เดี๋ยวป้าไป ปาดให้อีกทีหนึ่ง
บ่ยอมเขา โอ้โห โอ้โห ทีนี้ก็ค่ะอะไรนี้
มีอะไรดึงเนาะนี่
ปิดถุงมายังดี
โอ้
กระเป๋า
อันนี้เป็นกระเป๋าด้วยจ้ะนี่ โอ้ น้องแก้มอู้นี่อยากได้ใช่ไหมนี่ นี่จ้ะ2ใบด้วยจ้ะ โอ้ <laughs> นี่ขนมน้องแก้มชอบไหม
ชอบค่ะ
ขอบคุณป้าสุหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ต้นกล้าแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่โยขอวางไว้ข้างล่างก่อนนะจ๊ะ โอ้มีหลายอย่างเลยนะจ๊ะนี่ <laughs> น้องแก้มตื่นเต้นนี่ <laughs> ลูกโอ้นี่น่าจะเป็นไอ้ บ้านนี้ก็เรียกมาม่าเลยนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็นอะไรก็อาจจะเขาอาจจะเรียกเป็นบะหมี่เป็นอะไรได้จ้ะนี่
อันนี้เป็นมาม่าของค้นจีน
โอ มาหลายห่อเลยจ้ะนี่ขนมก็หลายอย่างหลายแบบนะจ๊ะนี่ โอ้
อู้อันนั้นมีห่อสีเหลือง
นี่ นี่อะไรเนาะนี่อึ๊บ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 โอ้
ว้าว ว้า ว ว้าว
ช็อกโกแลตจ้านี่โอ้
ว้าว อันนั้นอะไร
โอ้ยี่ห้อแพงด้วยนะจ๊ะนี่นะโอ้น่าอร่อยเลยจ้ะนี่ ให้กินดีไหมเนาะดิ
ป๊าด ป๊าด
<laughs> น้องแก้มน้องแก้มตื่นเต้นอ้าวต้นกล้าที่ไปก่อนจ้ะลูก
มีอะไรบ้าง
นี่จ้ะ โอ้นี่ก็เป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะจ๊ะรสต่างๆนะจ๊ะนี่โอ
มันเป็น้
นี่ ขนมอันนี้ก็มีหลายแบบนะจ๊ะนี่โอ
มันคือขน้มอะไร
นี่จ้ะ มาเข้ามาส่องไกลๆจ้ะนี่มานี่โอ้นี่ก็อะไรอีกเนาะช็อกโกแลตเหมือนกันนี่
ช็อกโกแลต
โอ
เป็นช็อกโกแลตแท่ง
้ หลายแท่งเลยเด้อจ้ะนี่
สามเหลี่ยม
โอ้
ช็อกโกแลตแท่งสามเหลี่ยม
นี่จ้ะโอ
มีด้วย
้ นี่ โอ้ มีแต่ช็อกโกแลตหลายอย่างเลยจ้ะนี่
มีหลายแบบเล ย
โอ้ โยก็ดีใจด้วยจ้ะนี่น่ะ
จ้า
น้องหลานๆก็ดีใจด้วยจ้ะ ยังไงพี่โยก็ ขอขอบพระคุณ พี่ซุด้วยจ้ะที่ว่าช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่โยในการดูคลิปแล้วยัง มีน้ำใจที่ว่าส่งของกินขนมอะไรมาให้หลานๆนะจ๊ะ อ้าวต้นกล้าช็อกโกแลตหายไปไหนแล้วโอ้ไปสุกไว้ด้วยจ้ะนี่ <laughs> นี่จ้ะ ยังไงพี่โยก็ ขอขอบพระคุณพี่ซุมากๆด้วยจ้ะที่แกเป็น FC จาก ฮ่องกงด้วยจ้ะแกก็ไลน์มาบอกว่าจะส่งขนมอะไรมาให้หลานๆนะจ๊ะแล้วก็ให้แม่ให้น้องแนนแล้วก็ น้องแล้วก็หลานๆคนอื่นๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็อาจจะเป็นเด็กๆแถวบ้านนี่ก็อาจจะแบ่งให้กินด้วยนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณพี่ปั
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเรียกปัสซุเลยนะจ๊ะ <laughs> ไปจ้าเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวกันนะจ๊ะเพราะว่าได้เวลากินข้าวแล้วจ้าไปจ้า แมรี่ทำอะไรเนาะวันนี้
วันนี้จะผัดเผ็ดหมูจ้า
โอ
นี่จ้า
้
นี่พริกแกงจ้า ใบหอมจ้า อ้าว เดี๋ยวก่อนนะจ้า ตอนนี้ใส่พริกหอมก่อน เอ้ยพริกแกงก่อนนะจ้า เห็นใบหอมก็ว่าพริกหอมเลยจ้ะ
พริกหอมไปเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ลงมือมาหลายวันนะจ๊ะ
<laughs> ปล่อยให้ลูกสาวหน่อยเขาทำเบิ่ง <laughs> อ้าวนี่จ้ะ เดี๋ยวเด้อผัดพริกให้มันแตกๆก่อนจ้ะนี่ อ้าวหมูลงไป เออ โอ้ยมากไปไม่นอนนี่หมูนี่เนาะ <laughs> หมูนี่ยัง สะใจเลยแหละจ้ะนี่ เดี๋ยวจ้านี่ผัดหมูนั่นนะจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งไปให้พ่อต้นกล้าได้นะจ๊ะวันนี้
ใช่ใช่ วันนี้ไม่มีของดองมาเป็นไรดอก ไอ้เตาอันนี้มันก็กระทะมันก็ลื่นเลยจ้ะเด้อนี่ควรจะลื่นปุบปับปุบแปบอยู่นี่ อ้าวเดี๋ยวตอนนี้ก็
เดี๋ยวรอ ใส่เครื่องปรุงเลยไหมหรือว่ารอให้หมูสุก
ใส่น้ำปลาก่อนเลย จะได้เนื้อหมูมันจะได้เค็มได้กลอยพร้อมกันเลยจ้ะท่านไปใส่ที่หลังเนื้อหมูมันก็ไม่มีรสชาติน้ำปลาอะไรอย่างกันนี่นะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวใส่รสดีเลยนะจ๊ะ พอวันนี้เองเพราะว่าใส่หมูสดนะจ๊ะเองต้องปรุงเครื่องให้พร้อมกันเลย อันนี้ก็สูตรของแมรี่ทำมาตลอดเนี่ยกันนี่แหละจ้ะ นี่ผงนัวนะจ๊ะเด้อนี่ อ้าวทีนี้ก็คนก่อนเด้อจ้า อันนี้ต้องอูดเดี๋ยวจะอูดหมูให้มันสุกจักหน่อยเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวใส่ น้ำนิดหน่อยจ้า แล้วก็จะให้หมูมันสุกก่อนเด้อจ้าเด้อ อ้าว หมูมันจะได้สุกจ้ะ
จ้าเดี๋ยวรอดู
อ้าว
ขั้นตอนต่อไปนะจ้า
จ้ะเดี๋ยวปล่อยให้เอา นี่ก็เดือดแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่ เดือดได้ที่ได้จ้ะนี่
เปิดฝามากินก็หอมฉุยเลยจ้ะ
<laughs> อุ้ย ชอบมันมีน้ำเตะๆจักหน่อยเด้อจ้ะที่นี่ก็ใส่ต้นหอมก็ไอ้ใบตะเภาเด้อจ้ะเด้อนี่ ใส่มากๆไปเลย เออ ผัดเผ็ดหมูของสูตรแมรี่ก็ไม่เคยยุ่งยากอะไรดอกจ้ะ แต่ว่า บางทีผัดอันหนึ่งก็เอาแต่แค่กระเทียมกับพริกสดเนาะจ้ะนี่แต่ว่าแมรี่เอาพริกแกงจ้ะนี่ ผัด อ้าวนี่จ้าผัดหมูสูตรแม่ลีจ้า
จ้า
เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะจ้า
นี่จ้าเมนูของบ้านพี่โยวันนี้เด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราหมูเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นเฮ็ดหนึ่งแมรี่เด้อจ้านี่แม่หนึ่งไหวเด้อจ้า
เฮ็ดยูคาน่ะจ้า
เฮ็ดยูคาเอามาหนึ่งจ้า อันนี้ก็ฝีมือแมรี่เด้อจ้านี่อึ่งย่างจ้า
<laughs>
<laughs> แต่ว่าคาดไม่ได้เด้อจ้านี่น้ำพริกปลาผงนะจ้ามาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า
มาจ้า มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวกับแม่ลีเด้
สวัสดีค่ะ
อ น้องแนนจ้า
มากินข้าวจ้า
<laughs> มาเด้อจ้าเด้อนี่มากินผัด เผ็ดหมูฝีมือแม่ลีกันเด้อจ้านี่
มาจ้ามากินข้าวกันเด้อจ้าหลังจากไปหา
โอ้ยน้องแก้มจะเผ็ดไหมนั่นนี่เนาะ
ผักขี้เหล็กมานะจ้านี่ โอ้นี่จ้ะ เมนูอึ่งย่างแมรี่เด้อจ้านี่
<laughs> ลองชิมดู จะเค็มไปไหม มาเด้อจ้าเด้อมากินด้วยกันเด้อจ้านี่เฮ็ดหนึ่งจ้ะนี่เฮ็ด ยูคาหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็อร่อยเด้อจ้ะเด้อนี่เฮ็ดหนึ่งนี่ กินได้ทุกวันเลยจ้าเมลี่นี่ เค็มไปไหมลูกอึ่งเค็มไหม
พอดีจ้ะ
แม่ก็กลัวจะเค็ม โอ้โหเฮ็ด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 
เทศกาลเฮ็ด
<laughs> ช่วงนี้ก็กินเฮ็ดเป็นหลักเลยจ้ะนี่ เมนูนี้เฮ็ดนี่ทำอะไรก็อร่อย
นี่เด้อจ้านี่เฮ็ดยูคาหนึ่งจ้ะ กินกับน้ำพริกปลาพงด้วยจ้ะนี่ แต่ถ้าใครชอบตำแบบเป็นแจวที่ว่าเอาพริกสด
ใส่ช้อนกินมันจะได้ ละลายนั่น
ตำกับกระเทียมยังไงก็ได้ด้วยจ้ะนี่
ได้จ้ะอร่อยจ้ะทำแบบนั้นก็อร่อยไปอีกแบบนึงจ้ะ ตำไอ้พริกสดกับกระเทียมน่ะจ้ะแล้วก็เอาจิ้มนี่อร่อยไปอีกแบบนึงบีบมะนาว ไปก็จิ้มอร่อยดีแต่ใส่มะนาวไปก็เชิงนั่นดิ
เฮ็ดสดๆมาหนึ่งนี่ก็อร่อยด้วยจ้ะมันจะหวานเลยแหละจ้ะ อันนี้ก็ลอยน้องแนนไปหามาช่วงสายๆด้วยจ้ะหลังจากที่ว่าตอนเช้าไปหาพี่โยมาแล้ว พอกลับ มาแล้วไปส่งนักเรียนส่งอะไรเสร็จเรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยน้องก็ไปหาด้วยจ้ะกลับมาอีกทีบ่าย 2จ้ะ
เขาเอามาให้แม่โลก ไอ้ทั้งนั้นมาจ้ะเขาก็ลอยไป เขา ไปส่งนักเรียนเดี๋ยวเขาก็เอามาให้แม่ไอ้โลกตนมันเนาะจ้ะ แม่ก็กะว่าโลกเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาส่งมารับเลยว่ะแม่ที่ไหนได้จ้ะหายไปจ่อยเลยแม่นั่งรอเมื่อวันเลย
แม่อยากไปได้ด้วยจ้ะ
เขาก็ไปได้มาอีกกระตาหนึ่งเลยจ้ะ
น้องไปหามาที่หลังนี่ได้ตะกร้านึงเลยจ้ะนี่
มีแต่ดอกงามๆเขาก็เข้ากันจริงๆนี่แกเขาบอกว่าได้ทุกคน ขนาดคนไม่ค่อยหาไม่ค่อยเก่งนะจ๊ะก็ได้
เก็บเพลินเลยวันนี้ มาดูนาฬิกาที่บ่าย 2:30
<laughs> แม่กันแม่ว่าโอ้สงสัยเขาจะนอนอยู่ป่าเฮ็ดเลยว่ะ พูดแต่น้องสาว น้องสาววันนี้ก็ไปหาเฮ็ดป่าก็เชื่องได้หลายจ้ะหมูเฮ็ดละงูก็เฮ็ดตะไคร่น่ะจ้ะ ไปอีกสองรอบเหมือนกันจ้ะน้องสาวก็ไปได้มาอีก โอ้ย นั่งดูแต่เฮ็ดเขาวันนี้แม่
อึ่งกับไข่เต็มท้องเลยเด้อจ้ะนี่น่ะ
<laughs>
เขี่ยวหมูไหม
ผัดกะเพราก็อร่อย
เออมันก็ของคุณป้า
อร่อยอร่อยอร่อยชนกันนี่ มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันนี่นะว่าอยากให้อยู่ไกลๆเนาะจ้ะเนาะจะได้ชวนมากินด้วยกัน แม่ลี่ก็ชวนกินทุกวันแต่ว่าก็อยู่ไกลกัน อยากให้ได้มากินด้วยกันนะจ้ะ
FC คนไหนที่อยู่ไกลๆพอมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์อะไรอยากมากินข้าวกับพี่โยอยากมาเล่นก็มาเด้อจ้า
ตอนนี้ก็มีเฮ็ดยูคาอยู่จ้ะมีไหวอยู่ในตู้อยู่หลายถุงอยู่จ้ะแช่เย็นเอาไว้ ถ้าผ่านมาก็ถ้าจะแวะเอาไปทำกินเองก็ได้เด้อจ้ะเด้อ น้องแก้มเงียบจ่อยเลยวันนี้อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
โอ้ เอาข้าวอีกไหมลูก
พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ หนูจะไปเพิ่มก็พออีกใช่ไหมล่ะ โอ้อร่อยดีจริงๆ ผัดหมูก็อร่อย ต้มกาบว่าผัดหมูยายอร่อยไหมบัดนี้
อร่อยครับ
โอ้นั่นแหละดิ เห็นแต่นั่งกินกลุ่มยายก็นึกว่าจะไม่อร่อยเว้ย แล้วนี่อร่อยอ่ะ เผ็ดขนาดนี้เลย
มัน
เอิงแม่ก็ว่าแต่มันจะเค็มไปสั่งนึกว่าไม่เค็มเห็นแต่เขาก็พอดีแล้วนะลูกเนาะ
อ่ะ
เออนั่นเดี๋ยวพักไอ้นั่นก็นี่ก็แม่อยากเอามาอีกแล้วพักเตียน ยังอยู่อีกตั้งหลายเออแม่ละลืมเอาไปให้ ต้นกล้าน่ะน้ามึงจะทันรับยังลูก เดี๋ยวเอาไปให้น่ะเด็กพักเตียนโดง ยายก็ว่าจะเอาไปให้ก็เดินก็ไกลเว้ย เขาก็ไม่ผ่านมาได้ บอกเขาว่าจะเอาไปให้เขาอยู่ แล้วที่บนยังสุดก่อนนี่แก ว่าจะเอาไปให้ก็ไม่เห็นเอาไปแบบโอ้
ยังเหลือ
แม่ก็กลัวจะเดินไปถึง
ร้าน 2 ทุ่ม
ยังวะเดี๋ยวเอาใส่ถุงไปให้ได้วันนี้
โอ้อร่อยไม่อร่อยจ้ะ
จะปิดร้านจะนี่สองผมปิดร้านยัง
ปิด2 ทุ่ม
นี่จะถุงแล้ว
1 ทุ่ม
ถุงเออถุงแล้ว
อืม
วันนี้ตอนเช้าก็ไปสูตรแกงเห็ดปลากับน้องสาวเขาจะเขาหามาได้ก็เลยไปกินเขาจ้ะค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงจ้ะต้ม กินเขาก็ลงคอดี โอ้เห็ดก็อร่อยเอ๊ะนี่แต่ทำน้ำพริกอันนั้นจิ้มก็อร่อยนะนี่นะ
ต้องน้ำพริกเปรี้ยวๆกระเทียมบีบมะนาว
ใช่ โอ้หมดก่อนเลยเมนูเห็ดนี่ ต้องเอาไอ้น้ำอันนี้มันใส่ถึงจะเฮ็ดได้เออ วันนี้น้องสาวไอ้ลูกน้องไอ้ น้องสาวคนที่สองของ โยเขาก็ยังไม่มาเลยจ้ะนี่สงสัยว่าวันนี้จะเลิก2 ทุ่มเมื่อไหร่นี่นะจ๊ะ บางวันก็เลิกวันจ้ะบางทีก็เลิก ดึกถ้ามีโอก็เชิงดึกอะไรจ้ะ ถ้ามีไม่มีโอก็มาวันหน่อย เอาน้องแน่ไหนเอาเข้าไปไม่ลูก เอาอีกสักนิดไหม
อืมพอ
สู่กันเนาะกาเนาะเองสองคนลูก พยายสู่กัน
อ่ะเริ่มอิ่มแล้วเหรอ
ชิมแล้วจ้า
<laughs> วันนี้เราชิงแชมป์
คลิปนี้พี่โยก็จะไว้แค่นี้เด้อจ้ะก็เดี๋ยวจะให้น้องต้นกล้ากับแม่กินต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณพี่ซูมากๆด้วยจ้ะที่ช่วยส่งขนม มาให้ แม่ๆให้แม่ให้หลานๆนะจ๊ะแล้วก็ให้พี่โยด้วยนะจ๊ะแล้วก็ให้น้องแนนดาพี่โยก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะ
แม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับขนมเด้อจ้าขอให้มีความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน ขอให้มีความสุขมากๆมากๆจ้าขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณค่ะแก้ม
น้องแก้มขอบคุณหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่โยก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับพี่โยแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาให้กับพี่โยนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดีค่
สวัสดี
า
ะ
ค่ะ